เรียนเนาะ เรียนอยู่บ่
สบายดีเช้านี้ที่เมือง
จบแล้ว
วีระบุรีนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่สิเดินทางเราก็ต้องมาเติมพลังกันสักก่อนนะครับ นี่เป็นตรงที่เรา
ถามว่ากินข้าวไหม
พักผ่อนนะครับ
ไม่กิน
กินถ้ามาแล้วก็ได้ไปกินนะเดี๋ยวหิว
ผมสั่งมีเกี๊ยวครับ มีชายสีด้วย
แบบเขาเซ็น
ถ้าไม่พากินก็ไม่กินนะ
อ่ะ
เซ็นให้ก่อนลูกค้าเขา
เราไม่ต้องเซ็ตก็ได้ไอ้แค่ไม่กินขอถ่ายรูปกับเจ้าได้หวะ
นะ
ไม่ได้
ได้โอ้สบายมาก
อ่ะ
ขอถ่ายรูปได้หน่อย
งั้นให้น้องชายอ้ายที่กำลังโสดเนี่ย ถ่ายเด้อ เออเจ้าไม่ค่อย
<laughs> นี่ครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศที่เฮากำลังสิมากินข้าวเจ้าซื้อหยัง กุ้ง โอ้น้องกุ้งบ่ได้เฮียนละ
เรียนจบแล้ว
เฮียนจบแล้วอ๋อ มาเฮามากิน
ถ้าผู้บ่าวมาขอ
<laughs> เติมพลังกันจักหน่อยนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศอยู่ที่ เมือง วีระบุรีนะครับแขวงสะหวันนะเขตนะครับ นี่เมืองนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่โด่งดังนั่นก็คือ จะไป เห็นป้ายอยู่เป็นธาตุนางลาวเป็นเมืองอ่างคำเป็นเมืองคำนี่แหละครับบ่อคำบ่อหยังนะครับ เดี๋ยวสิพากันกินข้าวกันก่อนที่จะเดินทางนะครับ ร้านชายสีนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับบ่รู้ว่าสายสีไทยหรือลาวนะครับ น่าจะเป็นแบรนด์ของลาวนั่นแหละของเฮามื้อนี้นะครับ
เติมพลังก่อนนะครับแล้ว
เติมพลังก่อนการเดินทางนะครับ มีเกี๊ยว
อร่อยนะพี่แน่นะไม่กิน
อร่อยมาก
ไม่เป็นไรพี่แขก ง่าย
อ๋อ แค่นั้นไปแล้ว
3 2 1 3 2 1เอาอีกนะ
ได้ครับ
เอาเข้ากลางครับพี่ลองเข้ากลางโอ้
เรียกลูกนะ ไม่ใช่ลุงแขกนะ
3 2 1 3 2 1โอเคครับ
คลิปสั้นหน่อยได้ปะ
ได้ครับ เดี๋ยวเอานี้ก็ได้เดี๋ยวอย่าเพิ่งหยิบก็ได้
ได้ มา
ขอหน่อยนะครับ ขอถ่ายหน่อยนะ
ได้นิดนึงอ่ะพี่จะถามเจ้าเจ้าหยิบไหนค่อยหนึ่งนะ ไป หยิบให้อายไหน
ปิด
สาวขายยัง
ขายมีเดียว
มีเกี๊ยวขาดผู้ช่วยบ่
ขาถูก
ขาดนี่ไงคนรับใช้
นะ พี่แน่พี่แน่
มักเนอร์ ไปครับ
เอา
อือหือ
โหน่ากินมากเห็นผมเนี่ยผมนี่ดูดิ น่ากินเนาะ
น้อง น้องกุ้งเป็นสาวไส้กรองเส้นนั้นนะ
สาวแกงเกาะ
แกกรองอยู่ใส่อยู่แข็งไง
เมืองจำพรแขวงสวรรค์
สองหน่วยแล้วเจ้าก็ต้องไปคู่กันกับค่อยอ่ะ ไปบอไปแท้วะ แล้วพวกนี้เขาได้มาจีบเจ้าคือกันบอ อ๋อเขาจีบคนนี้ผู้เดียว
โดย
งั้นค่อยก็มาจีบเจ้าเด้อคู่กันเด้อได้มาคู่กันเทื่อหน้าเด้อได้วะ
โดย
มากบอผู้เฒ่า
หรืออาจจะ
มากนะ เดี๋ยวเพิ่งมีผู้อาจจะนะเดี๋ยวเพิ่งมีผู้บ่าวเด้อ
อาจจะ
ถ้าผู้เฒ่าเด้อ
โดย
เดี๋ยวพี่แน่ เขาจะมีผู้บ่าวพรุ่งนี้เหรอดูท่าทางแล้วเนี่ย
ขออนุญาตของเราแล้วก็อย่าเด้อขอบใจเด้อเดี๋ยวไว้มาอุดหนุนเด้อเอาโปรโมทร้านหน่อยโปรโมทร้านหน่อยอยู่ไหนยังไง
อ่ะ
หาดทรายสี่อยู่บ้านบุกคำเมืองวิระบุรีแขวงสะหวันนะเขตค่ะ
อืม คุณแม่นะ เว่าต่ออ่ะใครอย่างมั่ง
ฝากห่านเด้อห่านไซสีวีระบุรี
เออใครอย่างมั่งอ่ะ
ขายอาหารตามสั่ง
มีอย่างมั่ง
มีหลายเมนู
เออเอา กินได้เด้อมีหลายเมนูเนอะมาก็สั่งได้เด้อเออเจ้าก็มาอยู่กับ คุณแม่เนอะ เออทุกมื้อนะ เอ้าขอบใจเด้อเดี๋ยวไว้มาใหม่เด้อ
โดย
อุ้ย <laughs> ลูกแขกนี่อย่าเพิ่งนอกใจเด้อเขาทะลึ่งแบบนี้นะเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
ขอบคุณครับ
เจ้าเจ้า
โดยเดินทางปลอดภัย
หลังจากที่พวกเขานะครับกินข้าวกินน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เขาอยู่ที่เมืองวีระบุรีนะครับเส้นทางต่อไปเขาก็จะมุ่งหน้าสู่เมืองบัวรพานะครับเส้นทางการเดินทางจากนี้จากจีเพสนะครับประมาณ3ชั่วโมงนะครับแต่ว่าระยะทางก็จะเป็นหนทางดินแดงนะครับเบ้าเอซีเอาภาพบรรยากาศนะครับระหว่างสอง เส้นทางในการเดินทางให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะครับว่าบ้านเฮือนความเป็นอยู่ของเขาเจ้าเป็นไปเป็นมาจังไดนะครับเดี๋ยวจะแวะเบิ่งวิถีชีวิตของเพิ่นนะครับตอนนี้ครับพี่น้องครับอันนี้จะเป็นเห็นสายน้ำตรงนี้โอ้สวยงามนะครับยามข้าเจ้ามาซักเครื่องซักผ้าอาบน้ำอาบในก็สิอาบอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นน้ำอะไรลูกพี่ รู้จักไหมว่าสายน้ำอะไร ไม่รู้ สายน้ำจืด <laughs> นี่ครับบรรยากาศโอ้สุดยอดนะครับ พี่น้องครับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการเดินทางยาวๆเลยนะครับหลังจากที่พี่น้องก็ได้ติดตามเมืองเส้นทางการเดินทางนะครับจากประเทศไทยนะครับหลายๆคลิปที่พี่น้องเขาได้เบิ่งบ่ขาดช่วงขาดตอนครับบ่าวเอกขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยวผมสิแวะตลอดเส้นทาง เห็นอีหยังดีๆผมก็จะเก็บไว้ให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งน้ำกันนะครับตอนนี้เขาก็เดินทางกันซะก่อนไป เอาละครับพี่น้องครับระหว่างการเดินทางงานเขาแล้วนะครับมีรถบรรทุกใหญ่อยู่ข้างหน้านะครับบ่รู้ว่าเขาจะแซงจังไดเบิ่งไงไปเนี่ย ต้องหาโอกาสแซงให้ได้นะครับเดี๋ยวเสียภาพบรรยากาศเบิ่งเป็นไปเป็นมากเลยก็บ่จอดเนี่ยเนาะ เพราะว่ารถหลายนึงน่ะ
Hello Hello สวัสดี
<laughs> นี่ไง
นะครับฝุ่นไม่งองเลยแซงยากครับทางแคบ หาวิธีแซงอยู่นะฮะรถมอเตอร์ไซค์ต่างหากที่มันแซงบ่ได้
บ่ระวังกันเนาะเพราะว่ารถซ้อนกันหลายคันอยู่
เออจักมันจะให้เราแซงบ่มันนั่งให้นั่งต้องปล่อยให้มันไปไกลนะ
เห็นผมกำลังอยู่ว่ารถซ้อนกันตั้งหลายคันเลย
ไป ไงงองเลยมันแซงบ่ได้แต่หาวิธีแซงกัน
แข่งกันเอาไปสิแซงได้นี่
แซงบ่ได้อันนี้ขี่กลางเลยอ่ะ อืมตาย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 
โอ้โห มองไม่เห็นถนนเลยนะครับ
โอ้
มันก็ขี่กลางถนนเนาะมันถนนแคบก็ได้เห็นรถหลายๆอยู่ก็บ่ ชะลอให้แหน่ ระหว่างการเดินทางครับและระหว่างที่เรารอให้รถ10ล้อไปนะครับตอนนี้เราก็มาหา มาเกี่ยวข้าวมาเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวจักหน่อยครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิลองไปเบิ่ง ว่าลูกพี่เกี่ยวข้าวเป็นบ่ลูกพี่
เป็น
เอาลองดูดิเป็นแท้อยู่บ่
ลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้เป็นเกี่ยวเข่าครับไปวางข้างนะครับ เราแวะก่อนครับ
สบายเหรอ
หนีขี้ฝุ่นฮะหนีขี้ฝุ่น
บันสวนหรือสบายเหรอ บันสวน
เข้าใกล้น้อย เป็นผู้เข้าใกล้น้อยฮะ
โอ้มาลอง ทันได้แล้วติ
ยังบ่แล้วอ้าย
ซุ มอื่นเพิ่นแล้วแล้วบ่
โดย
ซุมอื่นก็กำลังเกี่ยวคือกันแม่นบ่ บาง
บางคนก็แล้วแล้วบางคนก็ยังบ่แล้ว กี่ต้มได้
ขี้ต้มก็สิเป็นหยังเกิดอยู่ให้อยู่นาคือกัน
เพื่อนได้
เพื่อนสิเป็นหยังเนาะ เคยเปื้อนอยู่ เคยเฮ็ดคือกัน อยู่บ้าน
อ้ายก็เคยเฮ็ดหน้าอยู่บ่ยายว่าอ้ายบ่เคยเฮ็ด
เฮ็ดละเนาะบ่เฮ็ดจังได เจ้าบ่ได้ไปเรียนหวะเงินจบแล้ว
จบแล้วไปเฮ็ดเวียกหากับพักเวียกได้3มื้อแล้ว
โอ้พักเวียกมาเกี่ยวข้าวใส่พ่อใส่แม่
โดยแม่นมาเกี่ยวข้าว
อันนี้นะเจ้าของวะนี่
โดย กี่ต้มได้
มาลองมึงดิขันว่าเฮาบ่เคยเฮ็ดนะมาลองเฮาเกี่ยวมึงดิ
ลองบ่
มา จับกล้องให้แหน่ได้บ่
ได้
มาลองเกี่ยวข้าว เบิ่งดิเป็นจะได้เป็นลูกไข่ทางนี้บ่เอ้าเกี่ยวคือบ่เข้าแท้ เอ้า เบิ่งดิเป็นจะได้เป็นลูกไข่บ่เด้อเบิ่งแหน่เด้อโอ้เป็นจะได้เป็นลูกเขยบ่ ให้เจ้าตัดสินใจให้แม่เฒ่าบ่เฒ่าตัดสินใจเลยเด้อ
โดย
ให้เบิ่งเลยว่าเป็นคนไทยเป็นจะได้เป็นลูกเขยลาวบ่นี่
อ๋อแน่ไปไหนอ่ะ
ลองมึงก่อน เจ้าตัดสินได้เลยมื้อนี้
เกี่ยวเป็นอยู่เด้ เป็นอยู่เนาะ
แต่ว่าบ้านเฮาบ่ได้เกี่ยวบ่ได้เฮ็ดแนวนี้
โดย
บ้านเฮาเกี่ยวกำใหญ่ๆแล้วก็ จะเอาอันตอกมัด
อืม แต่น้องผัดบ่ได้เอาตองนะเกี่ยวแล้วก็เอาอันนี้มา
อันนี้เฮา จังซี่บ่
โดย
เฮ็ดจังซี่
โดย
จังซี่
แม่นเฮ็ดแบบนั้นแล้วก็
นั่
มาโอ้
น เป็นยี่หลีวะล่ะ
เป็น
นั่นวางไว้บัดเนี่ย มันเฮาเฮ็ดกับใหญ่โพดเนาะมันบ่หุ่มเนาะ
เอามันคือดับเลยอ้าย
บ่เป็นหยังบ่ดับแตะไว้เอามือแตะดิแตะจอดิ
เออ
เอาลองมึง เอา อยากเป็นเคยทางนี้ก็ลองมึงอะเนาะ
เป็นได้เนาะ
เป็นอยู่บ่
เป็นเก่ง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 
ติ จังซี่แม่นบ่
แม่น
บ่ฮู้ว่าเฮ็ดแนวใดเนาะ แนวนี้แม่นบ่
แม่น
แม่นบ่ นี่ โอ
โอ้เป็น้ได้เนาะโอ้สุดยอดสุดยอดโอ้เก่งเก่งเก่ง
เอา เจ้าเฮ็ดให้เบิ่งดิเอา เบิ่งของเจ้าดิ
<laughs>
ปึ๊บ ปึ๊บ
กินแล้ว
<laughs> จะโดนยังไงเด้อ พี่เนี่ยอยู่ไหน พี่เนี่ย ลงทางนี้ครับ มาเกี่ยวข้าวช่วยสาวหน่อยสาวพูดเพราะหน้าตาดีด้วย อัธยาศัยดีมาก นะยามเจ้ามัดเจ้านัดแนวไหนบัดเนี่ย
ของมันอยู่นี่
โอ้ดึงเกี้ยวแล้วก็เน็บแนวไหน อ๋ออันนี้วิธีของพวกเจ้า
โดย
มาเขาลองเฮ็ดเบิ่งคือเจ้าดิ ดีว่ะ เอาเด้อเอาเด้อ สอนให้เฮามัดเนี่ยแต่ มันก็มัดบ่คือกันเนาะทางน้องหม่อง แต่ว่าบ้านเฮาน่ะเมื่อเฮาสิบอกว่าบ้านเฮาเฮ็ดแนวไหน บ้านเฮาอยู่อุดรธานีประเทศไทย
บ่เคยไปจักเทื่อ <laughs> เคยไปแต่สวรรค์
เจ้าเคยไปไทยบ่ สวรรณเขตเคยข้ามไปไทยบ่
โดย บ่เคยไป
บ่อยากไปบ่ไทย
อยากไปอยู่ แต่บ่มีเงินไป
อยากไปเป็นลูกไผ่แม่ยายอยู่ฝั่งไทยบ่
บ่มีวาสนาได้เป็นเนาะ
เอาจักหลาบัดท่ามื้อนี้เป็นมื้อวาสนาเนาะ เฮ็ดทางนี้แม่นบ่ของเจ้าเฮ็ดว่างั้นเนาะ
<laughs> โดย
ดึงขึ้นมาเส้นหนึ่งแม่นบ่
แม่น
อย่างนี้ใช่ไหม
<laughs>
อันนี้เจ้าเฮ็ดจังซี่เห็นบ่
โดย
แล้วก็
โคนอ่ะ
บ่รู้นะเดี๋ยวเอาไม้สอนในเฮามัดไม้ได้ เฮาบ่ฮู้ว่าวิธีเจ้าจังได
ดึงดึงดึงขึ้นดึงขึ้น
ส อนนี่เด้อดึงขึ้นนั่นบ่
โดย ดึงให้มันยาวๆตัวยาวๆโดย
เอาหาตัวยาวๆเนาะ นี่ได้บ่
ได้
แล้วก็เกี่ยวมันทางนี้
โดย
ทางนี้
โดย
แล้วก็เฮ็ดทางไหน
ก็เอานั้นลงมา
นี่บ่
โดยแล้วก็ดึงขึ้นมาเทิงเลย
ลองเด้อ
อันเด้ได้แล้วเด้โอ้
โอ้ ได้แล้วได้แล้ว เบิ่งบ้านเฮาสิเฮ็ดจังซี่เฮาสิบอกให้ฟังนะ
<laughs> โดย
สมมุติบ้านเฮาเนี่ย จะกำจังซี่8กำ
เอา
กำใหญ่ๆจังซี่เด้อ
แล้วเอาตอกมัดเนาะ
เอามาร่วมกัน บ้านเฮาสิว่าสู่ฟัง ประมาณซ้ำเนี่ย แล้วก็จะมัดเป็นอันนึง
มัดอันหนึงมัดใหญ่ๆหั่นเนาะ
มัดใหญ่ๆเลยยามสีก็โยนบึ้มๆๆๆเลย
โดย เออ
อันนี้ยามกู้สิกู้แนวไหน
กูเธอ
เอาศาสตร์พันบ่
โดย
เอาศาสตร์มาห่อเนาะ โอเคโอเค
แม่น
ขันมันมีน้ำเขาเจ้าให้เห็นเอานี่เห็นบ่สากเจือก
โดยแม่นค่ะมันมีน้ำนี่มัน่บ่มีน้ำโอ้เก่งเนาะ <laughs> ขอบใจ
นี ฮะ โอเค เขาก็ไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดนั่นล่ะ เจ้าจักปีแล้วเจ้าน่ะ
เจ้า
20 ปีเรียนจบเรียบร้อยเฮ็ดเวียกแล้ว
เฮ็ดเวียกแล้วเฮ็ดเวียกอยู่บริษัทโฮมาลา
ได้ ลูกได้ผัวไป
ยังบ่ทันได้อยู่
โสดอยู่บ่นี่
โดยโสด
โสดบ่ไม่โสดจริงหรอกโอ้ย
โสดจริงบ่มีผู้มาเอาหาให้แน่เด้อ
โอ้ เกี่ยวเขาเก่งเว้ย
อ้าว แต่ว่ามีคอยก็เอาสิ คอยฮักแท้เด้อ
อ้ายบ่มักดอกน้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เจ้าโสดแท้วะถามก่อน
โดยโสด
คอยฮักแท้ เจ้าฮักบ่
ฮะ
แล้วใครให้แหวนข้างซ้ายนิ้วนางของเจ้าอ่ะ
ซื้อเองไหน
ซื้อใส่เองเนาะ
ซื้อใส่เองเลย
แท้วะตัว
เอ้า
ไม่ได้งึดผู้ใดซื้อใส่เอง
แล้วพี่เนี่ยสังเกตเห็นตอนไหน
ซื้อใส่เองเลยนะ
แหวนเพชรเข้าตาแต่ตอนอยู่บนเชิงแล้วด้วย
โอ้เหรอ ได้ยินพูดตั้งแต่ข้างบนแล้ว
ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผัวน้องเขาเตะเอา
บ่ยังบ่มีผัวอยู่ไหน
เจ้าอายุเท่าไหร่
เจ้า
เปิดหมวก ถ้าจะได้ผัวเปิดหมวกเลยโอ้ยงา
โอ้น่ารักแท้ โอ้งามปานนี้คือผู้ใดมาจีบ
กรุงเทพ
เกี่ยวนะ
ไอ้คน
เคยเห็น
พอเกี่ยว
พวกเรา
ถ้าเห็นครั้งแรก
เป็นคนอีสานแต่ว่าอันนี้คนกรุงเทพคนเดียวเนี่ยสอนให้หนุ่มกรุงเทพหน่อยสิ
เอา แข่งบ่
แข็ง
แข่ง แข่งเนาะของกรุงเทพแข่ง เจ้าบอกหูเครื่องเลย เดินไม่ได้นี่แข่งน้ำล้วนๆเลยเว้ย
ไป
ค่อยๆจมน้ำ
ไปเกี่ยวอยู่หันก็ได้มันไม่ได้ขี้ตมไอ้
เอางามปานนี้คือบ่มีผู้ใดมาจีบ
บ่มีคนเอา
เจ้าซื้ออย่างนี้บูซื้อเลย
เอาโทษ
ซื้อจุ้ย
อ๋อน้องจุยน้องจุย
เดี๋ยวจะเข้าอีกอย่างอ่ะ
เอาให้คนกรุงเทพเกี่ยวข้าวกัน
แข่งไม่แข่งก็ดูเอา
ปาด เอาคำนี้
เจ๊ มันจะถูกขานะ
เอามัดมาได้ค่อยเบิ่งแหน่เบิ่งมัดยังไง เอาทีเดียวแบบจับเต็มไม้เต็มมืออ่ะ อ๋อเอาเกียร์ด้วย
อืม
โอ้มัด
อืม
ของเนาะจะมัดของเนาะ
อื ม
เปิดได้ค่อยเบิ่งแหน่เดี๋ยวค่อยจะเปิดหน้าให้เจ้าเบิ่ง ว่าหน้าตาจังค่อยเจ้ามักบ่
โอ
โอ
โอ้โห
โอ้
้ยงาม
้
ย
แท้
คนสวยตัวนี้
โอ้ ย บ้านอยู่ไกลบ่
บ่ได้ไกลก็คือนี่แหละ
ถ้าอ้ายจะไปกินดองได้วะ ไม่ได้กินข้าวแล้วกินดองอยากเบิ่งได้อ้อยบ่
ได้ได้ได้
อ่ะเอาอีกกองเดี๋ยวดูก่อนเอากองนี้เด้อ
ลูกสาวผู้เลิศนี่ ให้แม่เจ้าอ่ะ
แม่เคยบอกผู้นั้นเนี่ยผู้ใส่หมวกสีดำ
ผู้ที่โมกสีดำนะ
โอ้
ผู้ก็อันกระยังค่ะเด้ใส่กระยัง้นะ
โอ งามคือแม่โอ้โห
แม่ลูกเอาผัวยัง ลูกสาวเจ้าเอาผัวยัง ไม่มีใครเอาถ้าค่อยเอาไปว่าบอ ฮะ
ได้แต่ต้องทำตามฮีตคองเขาเนาะ
เอาควายจักโต
ควายจักตัว
ฆ่าควายสามพอดีได้สามตัวฆ่าควายสามตัวยืนอยู่สามตัวเลย
เอาเบเท่าใด
เบียร์เท่าไรเบียร์จากลัง
สิ ลองดูสิ
เอาไปคนละชาคนละชา
ลองเกี่ยวดิคนละเกี่ยวดิ
เอาเดี๋ยวน้องจะได้เลือกถูกเอา
ฮะ โอ้ไม่ได้เกี่ยวก็คือ พอดีผ่านไปผ่านมาก็ได้เจอน้องสาวเนาะ
สาวจุ้ย
สาวจุ้ยน่ารักบ่เอ็ดงานเอ็ดเวียกอยู่เนาะตอนนี้เนาะ
น้องจุ้ย
โดย
แมนบออยู่วิระนี่แหละ
โดยหาก็ได้พักเวียก3 มื้อ
โทษเด้อเกิดมางามแท้
แน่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 มือไม้อยู่ไม่สุขเลย
แม่งามบ่ สาววิระบุรีงามเกือบเบิดทุกคนเลยแม่นบ่
โดย
มีแฟนนะเนาะ
ยัง
ยังโอ้โทษที่ยังบ่มีแฟนนะ
แฟนเขาอยู่ตรงหน้าเจ้าเนี่ยจะไม่เบิ่งเขาไปเล่าเนี่ย
โอ้ย ค่าดองเท่าไหร่คนนี้ค่าดอง50 ล้านเบียร์50 ลัง ควาย3ตัวทอง2 บาทอันแน่เอาไหม
ต้องถามว่าเขาเอาบ่
เขาอะเอาบ่
เอา
เอาก็เอา
เอาขอบใจน้องจุ๋ย
เออ
โดยขอบใจคือกัน
นะอันนี้เป็นหน้าเจ้าเลยแม่นบ่
โดยแม่และน้าน้อง
เมื่อกี้พี่อันแน่มาเกี่ยวแต่หญ้าไปให้เอ๋โอ้ย
ไหน
เอ็ดตัวทีบหลายฮะ
ไหนตัวย่าไหน
เอาเกี่ยวให้ดูหน่อย
เออเกี่ยวให้ดูหน่อยเจ้าอ่ะเจ้าอ่ะ
ผู้ไทยดำน่ะเกี่ยวข้าวให้ดูหน่อย
โอ้ไม่ต้องก็ได้หรอ
ระวังนิ้วขาดเด้อ
ยันกลัวข้าวเขาพัง
อืม
บ่เป็นหยัง
เอาน่ารักมากขอบคุณน้องจุ๋ยหลายๆนะเดินทาง
ขอบใจคือกัน
เออ
มาวิระเดี๋ยวจะมาเกี่ยวข้าวซอยอีกสิเกี่ยวแล้วเนาะ
โดย
จะมาเกี่ยวข้าวช่วยตอนนี้ยัง
แดดฮ้อน
เกี่ยวก่อน
ไม่ได้ช่วยเลย
เจ้าไม่ได้เมียนะเจ้ามีน้องสาววะ
ได้น้องสาว4คน
โอ้ย
ผู้หญิง3ชาย2
โอ้
พอดีเป็นเคยบ้านเดียวกันเลยหลังเดียวกันเลยเรา
โอ พี่เอาผู้ชายแล้วกัน
พี่เขาไม่มี
น้องสาวก็ไปทำงานแต่ยังบ่ทันได้พักเวียกอยู่
น้องสาวทำงาน อันนี้อายุ 20 ปี
เจ้าเป็นคนโต
โดย
น้องสาวอายุเท่าไหร่
น้องสาวอายุ18
โอ้ยลุงแขกนี่ตาลุกเลย
18 เคยได้อ่ะ
ลุงแขกนี่ชอบหลอกเด็กด้วย
พี่แน่
เอาพวกนี้แหละ
คนนี้นะเอา
เอาละเดี๋ยวขอเฟซไว้
น้องก็ได้ ดูพี่ก็รู้แล้วว่าสวย
แล้วก็ขยันด้วย
ดูแม่ก็รู้แม่ยิ่งสวยแม่มีโผล่แล้วบ่
ไม่มีห้าอยู่
หน้าที่พ่อแม่นะครับเอื้อยน้องเขาเจ้าทำการเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนะครับก็สิมีผู้เป็นเอื้อยหมู่นี่สิเอาน้องทั้งสามเลยแม่นบ่ดูแลน้องทั้งสามเลยบ่
โดย
จักปีแล้วเจ้า อยู่ป.ใด
ป.3
อยู่ป.3มื้อนี้คือบ่ไปเรียน
ขาด
ขาด
เอาน้อง
เอาน้อง
ข้าวน้อง
พี่น้องเบิ่งนี่คือวิถีชีวิตของเขาเจ้าจะแม่นเก่งเนาะอุ้มน้องก็ไหวติ อุ้มน้องก็ได้บ่เจ้าน่ะ
ได้
โอ้ลุงแขกเอาเงินให้ โอ้ไปซื้อนมบ่
แซ่บเลยแหละ
ซื้อนมปั่นกันกินเด้บ่ให้เอาผู้เดียวเด้อ
ขนมเด้อ
โดย
ไปปั่นน้องกินน้ำขอบใจเฮ็ดจังไดขอบใจ เอานบทุจังไดบอกน้องขอบใจดิ
ใจ
บ่ภาษาเจ้า
ใจ
ได้บ่ฟังได้บ่ขอบใจ
ขอบใจ
<laughs> โอเคนะครับนี่ก็คือหลังจากที่เฮาไปเบิ่งบรรยากาศในการเกี่ยวข้าวนะครับก็ขึ้นมาเทิงเถียงนะครับก็จะมีผู้เป็นเอื้อยนะครับดูแลน้องทั้ง3คนโอ้เว้าง่ายฟังความบ่ดื้อติเนาะ ฟังความเอื้อยอยู่เด้เนาะ
บ่ดื้อ
สมมุติเอื้อยให้นี่สิว่าจะไดไปเล่น
หายคืน
ไปดื้อนี่เอื้อยให้นี่ฟังความเอื้อยบ่
<laughs> อย่าไปหายคืนเลย ฟัง ฟัง
<laughs>
ฟังเนาะ
นี่ก็จะเป็นเส้นทางระหว่างการเดินทางของพวกเรานะครับเห็นภาพแบบนี้แล้วโอ้คือพอตั้งแต่สมัยตะกี้นะครับบ้านเราเองก็มีต้นพร้าวอยู่หน้าบ้านสองต้นนะครับหาเบิ่งได้ยากแล้วครับต้นพร้าวอยู่หน้าบ้านเพราะว่าหนึ่งละคนก็ย้านมัน ลมทับเรือนนะครับเพิ่นก็เลยตัดออกต้นสูง ปัจจุบันนี้ก็มีตั้งแต่ต้นมะพร้าวน้ำหอมอิหยังไปนะครับ เอ๊ะเปิดแบมือใส่กล้องเนาะเด็กน้อยเนี่ย
ฮะ ฮัลโหล
ใบมือใส่กล้องวับๆแล้วนะ
ท่าน้ำ เก็บบ้าน
บ๊ายบายบ๊ายบาย โอ้ขอท่าไป บนพาได้ปะ อ๋อขอบคุณเด้อ โอ้โห feel ดีนะลูกพี่ feel มันดีอะ ได้การเยอะ แปลกไม่แปลกตาดี หมู่บ้านเขาเจ้าก็จะเป็นบ้านใหม่ครับประมาณนี้แหละเดี๋ยวสิพาบรรยากาศระหว่างเส้นทางการเดินทางให้กันเรื่อยๆนะครับ โอ้ยได้บรรยากาศครับ โอ้ลมแรงนะ ฮัลโหลฮัลโหล เขาว่าผมเป็นคน แอฟริกาพี่น้อง
นี่
นี่คือธรรมชาติสร้างมาหรือมนุษย์สร้างเอา
การน้ำตก ธรรมชาติสร้าง
ธรรมชาติล้วนๆเนาะ
ใช่เป็นเส้นทางสายน้ำอยู่นี่ผมมีใครมาสร้างตรงนี้
อ๋อพี่น้องครับ นี่
มาจอด
ระหว่างทาง เอ้า มีคนอาบน้ำเหรอโอ้เหมือนน้ำตก
ไปเบิ่งดู น้ำบอก ไปเบิ่งดูโอ้โหเป็น
โอ้โหคลาสสิกมาก พี่น้องครับนี่คือ สังเกตเบิ่งการตั้งถิ่นฐานของผู้คนอยู่ตรงนี้นะครับเขาเจ้าก็จะ การตั้งถิ่นฐานของคนก็สิอาศัยสายน้ำนี่นะครับในการโยกย้าย มาตั้งถิ่นฐานนี่คืออยู่บนเขาบนดอยนะพี่น้องครับตอนนี้เขาอยู่กลางภูเขานะจะบอกให้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง สายน้ำแห่งนี้นะครับจะเลียบไประหว่างทางนะครับเพื่อที่จะเป็น สายน้ำหลักในการอุปโภคการบริโภคของมนุษย์และก็สิงสารสัตว์ที่อาศัยอยู่ณตรงนี้นะครับผมคิดว่า โอ้ไปเชลฟี่นะ ธรรมชาติล้วนๆคล้ายๆน้ำตกตาดกวางสีเนาะ เนี่ย ไปพี่น้องครับเดี๋ยวเบาเอกสิพาไปเบิ่งอยู่ด้านบนนะครับหลังจากที่เฮาเบิ่งน้ำตกอยู่ด้านล่างแล้วนะครับย่างขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับ ว่าบรรยากาศสิเป็นจังไดนะครับอันนี้เป็นสายน้ำจากธรรมชาตินะครับที่สร้างขึ้นมานะครับธรรมชาติสร้างขึ้นมาเลย อุดมสมบูรณ์คักเด้อพี่น้องโอ้โหเป็นสั้นๆจังซี่ โอ้โห สุดยอดมาก โอ้โห ป๊าดน้ำใส สีงามหลาย โห